วิธีรับเหรียญ Popcoin รอบที่ 2 นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ popcoin.co นะครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วเนี่ยก็จะมีแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ รับเหรียญ referral นะครับ ก็คลิกกดเลย เนี่ยเหรียญรอบแรกเนี่ยผมก็รับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็รับเหรียญรอบที่2นะครับ ผมก็กดรับเหรียญรอบที่ 2 เลย ตอนนี้เนี่ยเหรียญก็จะเข้ามาที่ตัว account ผมแล้วนะครับ ก็ไปดูประวัตินะครับ รอบนี้ก็ได้รางวัลไป 92,000นะครับ รวมแล้วตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณก็ 690,000นะครับ ก็มาเอามา stake ต่อนะครับ ก็ฝากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไป stake ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดฝากนะครับ เขาก็จะถามว่าต้องการฝาก 92,000 Popcoin ไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปติดตามที่แฟนเพจ popcoin.co ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือเขาจะทำอีเวนต์ร่วมกับตัวแบมแบมนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็เป็นการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเพื่ออะไรผมคิดว่าน่าจะเอามาให้ในส่วนของคนที่ชื่นชอบแบมแบมนะครับ เข้ามาซื้อเข้ามาเก็บนะครับ เป็น gift เป็น collectible card อะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจดีแต่ว่านะครับระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะพยายามรักษาในเรื่องของ demand การใช้ตัวเหรียญ Popcoin เนี่ยได้มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าในเครือของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยพวกนี้นะครับกามูซีแล้วก็สินค้าต่างๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเห็นมีพวก MLM เข้ามาด้วยนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าต่อไปในเหรียญนี้มันจะกลายเป็นเหรียญอะไรกันแน่นะครับ แต่ระยะสั้นเนี่ยผมก็คิดว่าราคาเหรียญเนี่ยเมื่อเข้ากระดานเทรดแล้วเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาพุ่งเป็นช่วงแรกๆนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยก็ต้องดูแผนของ IS อีกทีนึงนะครับ ส่วนจะเข้ากระดานเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่แจ้งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรออีกสักพักนึงนะครับ เพราะว่ากระบวนการเข้า Bitkub นี่เห็นว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัคร Bitkub เพื่อเตรียมเทรดเนี่ยนะครับ ก็สมัครไว้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ